อยากได้ Audi ต้องมาที่ Audi Clearance Sale เท่านั้นค่ะ รถผู้บริหารรถทดลองขับ ป้ายแดงสภาพใหม่ไมล์น้อยด้วยนะคะ ลดสูงสุดเป็นล้าน ว้าว มีเวลาแค่ 72 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ตั้งแต่วันที่ 26 ถึงวันที่ 28 มกราคมนี้ เจอกันที่นี่เลยค่ะ Audi Center Thailand ส่วนตอนนี้เนี่ยจะพาไปดูนะคะว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้าง ไปเลยค่ะ Audi Clearance Sale ค่ะ เรียกว่าเป็นหนึ่งไฮไลท์หนึ่งกิจกรรมเลยที่แฟนๆ Audi บอกว่ารอคอยมากๆนะคะ ซึ่งงานนี้มีรถครบทุก segment เลยค่ะ เมื่อสักครู่นี้บอกไปแล้วว่าลดสูงสุด 1 ล้าน ไม่ใช่แค่ 1 ล้านนะคะ สูงสุด 1.8 ล้านบาทจ้า ว้าว เยอะมากค่ะนี่ ตอนนี้ต้นหลิวก็อยู่ในงานแล้วนะคะ อย่างเช่นคันแรกตรงนี้ค่ะ Q3 ก็เป็น SUV ยอดฮิตยอดนิยมเหมือนกัน เห็นคันนี้ไหมคะอ่ะว้าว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 เป็นไงเหมาะไหมได้ไหมนี่ค่ะ iconic ของทาง Audi มีเหมือนกันนะจ๊ะ กับ Audi TT Sport Coupe ยอดนิยม แล้วก็ยังไม่พอนะคะ มีอีกหลายคันเลย ว้าว ฝั่งนี้ก็เป็น Q3 เหมือนกันแต่เป็นโทนสีส้มสดใสน่ารักแบบนี้ค่ะ รวมถึงนะคะตรงนี้ โอ้โห ตระกูล High Performance ก็มีเหมือนกันค่ะ กับตระกูล RS ฝั่งนี้อ่ะ นี่ A3 ก็มีค่ะ รวมถึงไฮไลท์สำคัญในงานนี้นะคะ พลาดไม่ได้เลย น้องแอบจอดอยู่ตรงนู้นค่ะ ไปดูกัน ว้าว นี่ก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของงานนี้ค่ะ Audi Clearance Sale รุ่นนี้บอกเลยฮอตฮิตสุดๆนะคะ กับ Audi A4 40 TFSI S Line ค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่ง S Line แบบนี้แล้วดูราคา โอ้โห ไม่ต้องกลัวนะคะว่า อุ๊ย สายตาพี่ฟ้าฟางหรือเปล่าดูราคาผิดไปไม่ผิดค่ะ คันนี้ราคาเต็มนะคะ 2,699,000 บาทวันนี้ ราคานี้เราไม่ขายค่ะ Clearance Sale ทั้งทีเอาไปเลยราคาเด็ดราคาดีนะคะ 899,000 บาทเท่านั้น Oh my god นะคะ ราคานี้มีแค่ที่นี่ที่เดียว ตอนนี้นะคะต้นหลิวก็อยู่ภายในของรถนำเข้าจากเยอรมันทั้งคันที่ราคาไม่ถึง 1 ล้านบาท ว้ายตายแล้วกับ Audi A4 เมื่อสักครู่นี้ค่ะ เป็นรุ่น S-Line นะคะ ชุดแต่งแบบสปอร์ตรอบคันค่ะ วัสดุพรีเมียมทั้งหมดเลยทั้ง interior ภายในและภายนอกด้วย ในงานนี้มีแค่คันเดียวนะคะ ใครอยากได้ต้องมาค่ะ รวมถึงมีการการันตีด้วยนะคะกับ Audi Approved Plus ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยเรื่องความแบบคุณภาพนะคะ เราคัดมาให้อย่างดี ส่วนใครที่บอกว่าตอนนี้กระแสรถไฟฟ้ามาแรงมากเลย Audi มีหรือเปล่า มีสิคะอยู่ข้างในมีหลายรุ่นด้วย รถเยอะด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ต้นหลิวอยู่กับหนุ่มหล่อของเราในวันนี้แล้วนะคะ กับรถไฟฟ้า 100% จาก Audi ค่ะ คันนี้ใครเห็นเป็นต้องแบบหลงรักแน่นอน แต่ก่อนอื่นจะพาไปดูคันนี้นะคะ แนะนำก่อนว่างานนี้ Audi Clearance Sale ค่ะ มีรถมาให้เลือกมากกว่า 100 คันเลยค่ะทุกคน ว้าว นี่เลยค่ะกับ Audi RS e-tron GT Quattro คันนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ คนค่ะ ความแรงระดับซุปเปอร์คาร์ oh my god หนุ่มๆ ชอบแน่นอนนะคะ วันนี้มีคันเดียวราคาดีที่สุดในงานเลยค่ะ ปกติแล้วเนี่ย 10 ล้านต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ แต่วันนี้ลดไปเกือบ 2 ล้านเลยค่ะ เหลือแค่8ล้าน6แสนบาทเท่านั้นนะคะ เป็น clearance ราคาพิเศษด้วย ไมล์แค่ 4,000 เท่านั้น ไมล์น้อยอีกแล้วเห็นไหมคะ รถคันนี้มีคันเดียวใครอยากได้รีบด่วนเลยนะคะ มาช้าหมดนะ ตอนนี้เราวาร์ปขึ้นมาชั้น 3 แล้วค่ะทุกคนมาอยู่กับหนุ่มๆหล่อๆตรงนี้นะคะ กับตระกูล RS ค่ะ หรือว่า High Performance Car นะคะ จะบอกว่าทุกรุ่นบนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นรถที่เอาใจสายซิ่งนะคะ แรงๆอย่างเช่นคันนี้นี่ คุณพ่อบ้านใจกล้าค่ะ บอกว่าเอออยากได้รถขับไปส่งลูกที่โรงเรียนแต่ใจเนี่ยยังคงซิ่งอยู่คันนี้ตอบโจทย์มากค่ะ RS4 Avant Competition ราคาเต็ม 6,499,000 บาทเท่านั้นค่ะ แต่วันนี้ 6 ล้านเราไม่ขายนะคะ เราขายแค่ 5,980,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็น demo car ด้วย ไมล์แค่ 4,000 เอาจริงนะ ป้ายแดงเถอะคันนี้ไมล์น้อยมากค่ะทุกคนแล้วราคาดีดีใครเป็นพ่อบ้านใจกล้าคันนี้ตอบโจทย์ค่ะ หรือว่าจะเป็น RS5 ก็มีนะคะ TTRS มีเหมือนกันพลาดไม่ได้เลยค่ะ ในงานนี้ยังมีสินค้าจาก Audi Collection ด้วย จะเป็นแต่งรถหรือว่า Accessory นะคะ ก็มีเหมือนกันลดราคาให้สูงสุดถึง 70%เลยค่ะ บอกไปแล้วว่ามีมากกว่า 100 คันให้เลือกค่ะ จะเป็นรถฮอตฮิตเลย พลาดไม่ได้ค่ะ A5 ทั้งตัวคูเป้ตัว Sportback มีเหมือนกัน Audi TT มีมาให้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็น SUV ยอดนิยมค่ะ Q3 มีเหมือนกัน รวมถึงหลาย ๆ คนค่ะ บอกว่าว้ายอยากได้รถใหม่จังเลยมีไหม ในงานนี้มีมาให้นะคะ แคมเปญดีด้วยสำหรับรถใหม่ค่ะ คุณเลือกได้เลย ระหว่างดาวน์ 0%ผ่อนยาวนานสูงสุด 7 ปีค่ะ หรือผ่อนสบายๆ 7 ปี รับตัว Audi Voucher นะคะมูลค่าถึง 100,000 บาทเพิ่มเติมไปด้วยค่ะ เอาไว้ไปช้อปปิ้งสินค้าได้นะคะ จาก Audi Collection หรือว่านำรถของคุณเข้ามารับบริการที่ศูนย์บริการจากทาง Audi ได้เช่นเดียวกันค่ะ และมีการรับประกันตัวรถค่ะถึง 5 ปีเต็มนะคะ หรือว่า 150,000 กิโลเมตรค่ะ หรือว่าจะเป็นรถไฟฟ้า 100%นะคะ รวมถึง Plug-in Hybrid TFSIe ค่ะ แบตเตอรี่เขารับประกันให้ 8 ปีเลย หรือว่า 160,000 กิโลเมตรค่ะ พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน Roadside Assistance นะคะ ตลอด 24 ชั่วโมง ทั่วประเทศเลยค่ะ อยู่ที่ไหนโทรหาเราเราช่วยได้นะคะ ฝากติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะของทาง Audi Thailand ด้วยนะ Facebook IG เรามีหมดเลยค่ะ Line Official มีเหมือนกันเว็บไซต์ก็มีด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะสำหรับคนที่เดินทางมาที่งานไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เรื่องของที่จอดรถเราดูแลให้อย่างดีมีบริการบาเล่ด้วยนะคะ ก็มาเจอกันได้นะคะ บ๊ายบาย